ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการนะคะ จะเป็นคาเฟ่นั่นเองค่ะ คาเฟ่ที่นี่ชื่อว่าคาเฟ่ยิ้มสู้นะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆภายในร้านค่ะ อ่า ภายในร้านก็จะตกแต่งด้วยภาพวาดหรือภาพถ่ายนะคะ แล้วก็จะมีเมนูรายการอาหาร เมนูต่างๆ แล้วก็ของเครื่องใช้นะคะที่พี่ๆเขาทำกันขึ้นมา และนี่ก็คือภาษามือพื้นฐานค่ะค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใช้บริการนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเลือกหมายเลขก่อนนั่นเอง เรานั่งโต๊ะที่ สิบห้า ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเครื่องดื่มกันนะคะ เราจะสั่งเครื่องดื่มกัน เครื่องดื่มแรกนะคะ ที่เราใช้ภาษามือทำนะคะ เราจะสั่งเป็นมิ้นท์ชาไทยนมสดนั่นเอง อ่า ทำแบบนี้ ต่อไปแก้วที่สองนะคะ จะเป็นชาไทยนั่นเองค่ะ ทานนี่นะคะ ก็จะทำภาษามือแบบนี้ โอเค จากนั้นเราจะเลือก เอ่อ ความหวานของน้ำนั่นเองค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะสแกนจ่ายตังกันเลย โอเค พอได้แล้วนี่ก็จะขอบคุณพี่พนักงานนะคะ โอเค น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาน้ำนั่นเอง น่าทานไหมคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชิมน้ำมิ้นท์ชาไทยนมสดนะคะ อืม อันนี้ก็คือ
Wow.
จะเป็นภาษามือเยี่ยมมากหรืออร่อยมากนั่นเอง อร่อย น่าสนใจมากๆเลย น้ำอร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะเดินไปสั่งเมนูอาหารกันนะคะ ไปกันเลย ค่ะ พอมาถึงเคาน์เตอร์แล้ว เราจะบอกพี่เขาก่อนนะว่าเราทานนี่ จากนั้นเราจะบอกว่าเรานั่งโต๊ะที่เท่าไหร่ นั่นก็คือโต๊ะที่สิบห้านั่นเองค่ะ พวกเราจะทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เมนูแรกที่เราสั่งจะเป็นหมี่แห้งนั่นเองค่ะ บะหมี่แห้งนะคะ ค่ะ เมนูที่สองเราจะสั่งเป็นหมี่ขาวน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะสั่งน้ำเปล่าไปด้วยหนึ่งขวดนะคะ โอเค จากนั้นเราจะรอชำระเงินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองค่ะ บะหมี่แห้งหนึ่งกับหมี่ขาวน้ำหนึ่งนะคะ
ต้องตี
ค่ะ เราก็จะมาทำการชิมก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง อ่า มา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 ผักบุ้งด้วย ตามด้วยลูกชิ้น ต่อไปจะเป็นภาษามือนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อย